สวัสดีครับ เดี๋ยวเช้านี้นะครับ เช้านี้เดี๋ยวผมออกเดินทางไปส่งมอบคันนี้กับ เอฟ ซี ที่อยู่แถวพัฒนาการนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ลูกค้าทำเรื่องเสร็จนะครับ ไม่ต้องเดินทาง วันนี้ผมก็จะนำรถคันที่ลูกค้าทำเรื่องคันนี้ไปส่งมอบที่พัฒนาการนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามแล้วกันเนาะกับการส่งมอบรถยนต์คันนี้ เพราะเคสนี้ลูกค้ามีรถเก่าด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันฮะว่ารถเก่าของลูกค้าเป็นรถรุ่นไหน แล้วก็ลูกค้าเห็นรถใหม่เป็นยังไงบ้างนะฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ วันนี้เจอกันแน่นอนนะครับผมสำหรับคันนี้ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ความต้องการลูกค้าค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นเริ่มต้นของรุ่นสี่ประตูเตี้ยนะครับ กับคันนี้อยากนำเสนอคันนี้นะครับ กับรุ่นสี่ประตูเกรด เอส ดี เอ นะครับ เกียร์ธรรมดากับสีเทาแลมโบคันนี้ครับ คันนี้การตกแต่งก็ลูกค้าก็จัดตามโปรโมชั่นที่ลูกค้าเลือกนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์บางอย่างที่ลูกค้าเพิ่มเติมจากโปรที่ลูกค้าเลือกเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินชมคันนี้นะครับ ว่าการตกแต่งมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นด้วยด้านหน้าเลยนะฮะ อุปกรณ์ที่ติดตั้งตามโปรนะครับ โช้คอัพฝากระโปรงหน้านะครับ คันนี้ก็คือใส่โช้คอัพกระบอกสีฟ้าน้ำเงินให้นะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ที่ลูกค้าได้ต้องติดแล้วได้ใช้งานจริงๆนะครับ ตรงนี้ก็ค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็สะดวกสบายด้วย กับสีเทาแลมโบแบบนี้นะครับ ก็เป็นสีสามมิตินะครับ เวลาโดนแสงก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับ เวลาอยู่ในที่มืดก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับ สีนี้จะถ่ายรูปยากค่อนข้างยากนะครับ สีแบบนี้ ส่วนฟิล์มคันนี้ก็คือติดตั้งฟิล์มนะครับ ก็คือเป็นฟิล์มฟ้าใสนะครับ ก็จะออกสีแบบเขียวๆฟ้าๆนะครับ ก็ลูกค้า request มาว่าอยากได้แบบนี้ ก็อยู่ในเงื่อนไขโปรโมชั่นนะครับ ไม่มีเก็บเงินเพิ่มนะครับสำหรับฟิล์มแบบนี้ ส่วนล้อคันนี้ก็คือใส่เป็นล้อ ที อี สามเจ็ด ก้านตรงนะครับ คันนี้ก็คือขนาดความกว้างล้ออยู่ที่ เก้าจุดห้า นิ้วนะครับ รัดด้วยยาง สองห้าห้า ห้าสิบ นะครับ คันนี้ไม่มีการโหลดใดๆทั้งสิ้นนะครับ ยางตอนนี้ใส่เป็นของอ่ายางดักคิงนะครับ ลายซิ่งแบบนี้นะฮะ นี่ก็ค่อนข้างสวยนะครับตรงนี้ ส่วน ล้อหลังก็ใส่ ล้อขนาดความกว้างอยู่ที่ สิบจุดห้า นิ้วนะครับรัดด้วยยาง สองห้าห้า ห้าสิบห้า นะครับอ่าโทษที สองห้าห้า ห้าสิบ นะครับ อ่าหน้าหลังเท่ากันนะครับด้านหลังก็คือไม่มีการโหลดใดๆทั้งสิ้นนะครับนี่คือทรงของรถที่ไม่โหลดนะครับก็จะประมาณนี้ สูงไหมสูงครับต้องก้าวขึ้นนะฮะทรงแบบนี้นะครับแต่ อยู่ที่ความชอบเช่นเดียวกันอ่าถ้าคุณไม่ชอบรถโหลดทรงนี้ก็เป็นอีกทรงหนึ่งที่ค่อนข้างจะตอบโจทย์สำหรับลูกค้านะครับ ยางค่อนข้างสวยนะฮะยางดาร์คคิงแบบนี้นะครับล็อตนี้ก็คือเป็นยางแบบนี้นะฮะลายแบบนี้เลย ส่วนด้านท้ายทุกอย่างนะครับเดิมหมดครับ ที่เพิ่มเติมมาก็คือติดตั้งล็อกฝาท้ายให้นะครับก็จริงๆติดตั้งให้ทุกคันนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น เอส ดี เอ หรือ แอล ดี เอ หรือว่าเป็นรุ่น Z หรือรุ่นไหนก็ได้นะครับที่ลูกค้าทำเรื่อง ทางเราติดตั้งให้ครบหมดเลยนะฮะตรงนี้ นี่ก็เป็นอีกทรงหนึ่งนะครับนี่ค่อนข้างสวย นี่ แล้วก็มีเพิ่มเติม จากโปรเข้ามาก็มีกระบะ liner นะครับที่ลูกค้าเพิ่มเติมจากโปรนี้แล้วก็ คิ้วกันศาสตร์ ที่เพิ่มเติมจากโปรโมชั่นนี้นะครับ ส่วน ด้านในสำหรับรุ่น เอส ดี เอ ก็ทุกอย่าง ครบหมดนะครับไม่ว่าจะมีจอทัชสกรีนนะครับเจ็ดนิ้วอ่ารองรับ Apple CarPlay Android Auto พวงมาลัย Multifunction นะครับ ตัวนี้แล้วก็เดือนนี้นะครับนี่มี ติดตั้งกล้องหน้ารถให้ด้วยนะครับก็ติดตั้งให้ทุกคันนะฮะสำหรับลูกค้าที่รับรถเดือนนี้นะครับนี่เป็นอุปกรณ์ที่ เห็นว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้เป็นความปลอดภัยผมก็ใส่ให้ลูกค้าได้เลยนะครับตรงนี้แล้วอีกหนึ่งอย่างที่ลูกค้าเพิ่มเติมเข้ามานะคือกุญแจรีโมทนะครับ รุ่น เอส ดี เอ ก็คือเป็นกุญแจธรรมดานะครับ ลูกค้าก็เพิ่มเติมเป็นรีโมทเพื่อ ความสะดวกสบายนะครับตรงนี้นี่ฮะ นี่ โอเคฮะเดี๋ยวยังไงพบกับการส่งมอบรถยนต์คันนี้นะครับที่ส่งมอบได้จริงตามโปรโมชั่นนะฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งเดี๋ยวคอยติดตามได้เลยนะครับผมเดินทางมาถึง แถวพัฒนาการนะครับกับผมฮะหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับวันนี้ภารกิจของผมก็คือการส่งมอบรถยนต์ส่งมอบความสุขส่งมอบรถใหม่ที่อยู่ด้านหลังผมตรงนี้นะครับกับ เอฟ ซี ที่อยู่แถวพัฒนาการ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าซอยอะไรนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ นำรถสไลด์มา ส่งมอบให้นะครับตอนนี้กำลังนำรถลงจอดที่หอพักของลูกค้าอยู่นะครับนี่ครับ แล้วอย่างที่บอกครับไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนนะครับก็ส่งฟรีฮะก็นี่ระยะทางไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลนะครับ อย่างเคสนี้ก็อยู่ใกล้ๆประมาณสามสิบกว่ากิโลเท่านั้นนะฮะก็ ยินดีให้บริการครับนี่ตอนนี้กำลังนำรถ ลงจากรถสไลด์นะครับแล้วก็เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศการส่งมอบรถยนต์ให้ชมนะครับคันนี้นี่ครับ กับรุ่นยอดฮิตยอดนิยมครับสี่ประตูสีเทาลัมโบเกรด เอส ดี เอ แบบนี้นะครับเดี๋ยวก็ติดตามได้เลยนะฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับวันนี้ส่งมอบรถยนต์ คันนี้ครับผม เรียบร้อยครับ รถเก่ารถใหม่นะฮะ อันนี้มาถึงเรียบร้อยคันนี้รถเก่าครับที่ลูกค้า นำมาแลกนะครับ ก็คือนำมาเทิร์นแล้วก็ เปลี่ยนเป็นรถใหม่โบแดงคันนี้นะครับอืม ก็อย่างที่บอกครับอยู่ที่ลูกค้าเนาะลูกค้าถ้าลูกค้าเคยใช้อีซูซุอยู่แล้ว ลูกค้าก็จะรู้แล้วว่า ตัวอีซูซุ น่าใช้ขนาดไหนนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอทำเอกสารก่อนนะครับ ตรงนี้รายละเอียดต่างๆเดี๋ยวคอยติดตามด้วยกันเนาะ ไปผมนั่ง แจ้งวัฒนะนะครับ เป็นรายละเอียดต่างๆเนาะ ส่งมอบตอนนี้วันที่สิบแปดก็ลงตามนี้นะครับ แต่ผมลงเป็นสิบโมงเนาะ
ได้ได้
ผมไม่ได้ลงบัญชีเขาลง นะครับ ก็จะมีรายละเอียดของลูกค้านะครับ เลขที่บัตรประชาชน รุ่นรถ เลขตัวถัง เลขเครื่องยนต์ตามนี้นะครับ รายละเอียดต่างๆ ตามนี้นะครับลูกค้าเก็บไว้เวลาตำรวจขอดูเนาะ เพราะตำรวจก็คือถ้ารถภายใน สามสิบ วันน่ะตำรวจเขาไม่จับป้ายแดงแต่ถ้าหลังจาก สามสิบ วันตำรวจเขาจะ จับนะครับตรงนี้
จนกว่าจะได้ป้ายขาวมาใส่ถึงจะ
ใช่ครับแต่ถ้าทรงอย่างพี่ขับอ่ะผมบอกตำรวจเขาไม่จับหรอก
ไม่ได้ขับปาดหน้าปาดหลัง
เขาเรียกว่าพี่เป็นทหารด้วยนะจริงเห็นครึ่งท่อนอย่างเงี้ย เนี่ยทรงพี่ได้จริงๆนะ
ไม่ได้ขับซิ่งขนาดนั้น
โอเค อันนี้คือส่วนที่อ่าอันนี้ที่พี่โอนเพิ่มเข้ามา ห้าพัน วันนั้นนะครับ และอันนี้ส่วนที่ผมเคลียร์เรารถออกมา กุญแจนี้เนาะ
ที่พี่ขอไอ้ตัวนั้น
เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปข้างหน้าหน่อยนะพี่นะ
ได้พี่รับรถหน่อย ข้างๆ
เออนั่นแหละให้เห็นหน้าไฟหน่อยนึง สวยๆนั่นแหละ
พี่ขอยืนคู่หน่อยขอถ่าย
เอาขอขอไปด้วย
เออเร็วเร็วเร็ว
รูปหน่อยครับ
อ่ะคนอ่าคนคนละฝั่งก็ได้ครับ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
โอเค
ท่อท่อดังแต่มีพักด้วยนะสองพันห้านะท่อพักนั่นน่ะ
เดี๋ยวผมจะเอารถไปใส่พักตัวนี้
อ๋อ
ใส่เครื่องหนึ่งเก้ามีอยู่ที่โชว์รูม
หลังจะใช้เองเหรอปกติ
จริงๆอะผมหากระบะแคบอยู่
อืม
ผมว่าจะ
แต่อันนี้มันเปิดแคปไม่ได้นะ
เอาไว้ใส่ของ เพราะเวลาใส่ของที่เก็บไปรบกวนอะว่ามีรถเก๋งมันก็ทำอะไรไม่ได้
อืมใช่ครับจริง
แค่จะใส่ให้มันยาวกว่าสามเมตรตรงเนี้ย ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มีอะไรโทรหากันนะครับ
อยู่บ้านตรงข้าม